เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควาย คุณปีชวด คุณเป็นคนที่ฉลาด หัวไว ขยัน แถมยังอดทนอีกด้วย และไม่เคยอยู่นิ่ง ชอบทำตัวเองให้เหนื่อย คุณปรับตัวได้ดี แถมยังอ่านคนเก่ง รู้จักวางตัว แต่บางทีก็แล้วแต่อารมณ์คุณนะ คุณเป็นคนช่างสังเกต คุณคนนี้ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร คุณก็จะเลี่ยงทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกประทับใจ และชอบคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุณเข้ากับคนได้ง่าย ก็เพราะแบบนี้แหละค่ะ คนรอบข้างรักคุณก็เยอะนะ แต่บางคนก็มองว่าคุณขี้ประจบ จริงๆไม่ใช่ คุณแค่อยู่เป็น คุณเป็นคนคุยได้กับทุกคนไม่ถือตัว ถ้าให้สนิทจริงๆก็สนิทยากนะ ถึงแม้จะเป็นคนมีเพื่อนเยอะสังคมเยอะ แต่หาสนิทจริงๆนะมีน้อย เพราะคุณมีมุมส่วนตัวของคุณค่ะ บางครั้งคุณโมโหร้าย บางทีคุณก็ดื้อจนคนรอบข้างปวดหัว ให้ใจเย็นลงหน่อยและฟังคนอื่นบ้าง จะเสริมดวงคุณได้ดีมากๆ คนรอบข้างจะดูว่าคุณ friendly น่ารัก แต่ลึกๆคุณไม่ชอบให้ใครมาก้าวก่าย เพราะบางทีคุณก็ขี้รำคาญและไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆค่ะ คุณพูดจาเด็ดขาด บางครั้งก็ห้วนๆ ตรงๆประเด็นไม่ค่อยอ้อมค้อม บางทีมันแรงจนคนอื่นฟังแล้วรู้สึกไม่ชอบ คุณเป็นคนชอบสะสมสิ่งที่มีคุณค่าทางใจ ราคาไม่สำคัญ แถมยังรักบ้าน รักครอบครัว รักลูกๆ ถ้าคุณมีแฟน คุณก็จะขี้หึงขี้หวง หวงแฟน หวงลูก ครอบครัวฉันนะ ของของฉันนะอารมณ์ประมาณนี้ และคุณก็มักจะเดือดเนื้อร้อนใจเพราะญาติพี่น้องอยู่บ่อยครั้ง คุณรู้จักหน้าที่ของตัวคุณเอง คุณรู้ว่าต้องทำอะไร คุณรู้ว่าต้องทำยังไง และแถมคุณก็ชอบ take care ด้วย คุณขี้ลังเลค่ะ เปลี่ยนใจง่าย บางครั้งคุณต้องเลือกคบคนนะ เพราะบางทีคุณก็เป็นประเภทพวกมากลากไป อาจจะเดือดร้อนถ้าคบคนไม่ดี คุณจะชีวิตก้าวหน้าและดีขึ้น หากคุณรู้จักคบคนค่ะ แถมถ้าคุณไม่ดื้อมากเกินไป จะมีคนผลักดันช่วยเหลือคุณให้ก้าวหน้าในเรื่องงานและชีวิตอีกด้วย คุณขี้ใจอ่อนขี้สงสารทำให้คุณถูกหลอกได้ง่ายๆ แต่ว่าหลอกได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ คุณจะไม่ปล่อยให้เกิดซ้ำ ถ้าใครทำให้คุณเสียความรู้สึก หรือรู้สึกว่าคุณมาหลอกเขา ตัวชาวปีชวดเนี่ยจะตัดคุณออกจากชีวิตทันที เรียกว่าถูกหักหลังได้แค่ครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้นนะ จบกันค่ะ ข้อเสียของคุณคือสิ่งที่ต้องแก้ไข ข้อดีของคุณคือสิ่งที่ต้องทำให้ได้ดีและรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุดค่ะ